กันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นโหมดซอมบี้นะครับ เดี๋ยวขอ คลิปนี้ต่อเลยนะเมื่อกี้มีพัสดุมาส่ง ตอนนี้ผมก็อยู่ด่านยากนะครับ ก็คือไปยังไงก็แพ้ทุกที skill ที่ควรเอามาคือ skill ที่มันฮิวเลือดได้นะครับ ที่มันสำคัญนะ โอ้โหได้ปืนฟรีเว้ยได้ปืนฟรี ก็ถ้าใครเข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฉันต้องการกล่องยา
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ ก็เลยถ่ายคลิปมันหยุด โอ้ โอ้บอส มันอ๋อไม่ใช่บอส
เยี่ยมเลย
ตัวธรรมดาเลยมันเป็นบอสใน โหมดธรรมดา เราจะเป็นเสียงเพื่อนเหมือนเพื่อนจะเปิดมา โอ้โอ้ ผมจะตายแล้วครับ ไม่ดิผมเลือดมันไม่ยังไม่หมดหรอกแต่ว่าไอ้นี่มันเต็มมือ โอ้โห โอ้โห น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก โอ้ โอ้โห ผมว่ากระสุนหมดไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึง มันจับไม่หมดหรอกกระสุนหมดก่อนว่า ก่อนอะไรนี้ เดี๋ยวซื้อเลือดก่อน นี่ผมเอาคิวมานะครับมัน ใช้กับ อะไรเนี่ย อันนี้ได้ง่ายครับ ที่มัน อะไรคล้ายๆยา มาด่านสอง ก็ยากนะ เออ ยากนะสำหรับ ยากนะ เดี๋ยว สุดท้าย มันลงเยอะ เออ มันจะมีแค่ยังไม่ได้เสีย โอ้ตอนนี้พวกน้องเล่นอยู่มาตั้งนานแล้ว เราดูในเน็ตได้มาต้องดูใน โว้โว้ ลำบากจริงๆ เรียบร้อยครับโอ้6ตัวนะ อยู่ตรงกลางครับตอนนี้ โอ้ยอันนี้นะ เรื่องเรียนนะที่เรียน เรียบร้อย ตายนะครับ หมายถึงว่าผมนี่ตายเลยนะ ถ้าตัวนี้ ใช่หรอ มันจะเป็นเรื่องการโอ้ยโอ้ย
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ตัวซ้ายตัวซ้าย เออเพื่อเราทำซ้ายเลยรู้ โอเคเลยโอเคเลย ที่สองคนมีความหวังสองคนนะครับ แล้วผมก็จะเกิดเออสอง สองหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวนะครับมา มาดิ มา ดิ มา มาเลยมาเลยมาเลย โอ้ย บอส บอสจะตายแล้วตายแล้ว เขาจะให้มันมาไล่ตามผมอย่างเดียวเลยเลยนี้ ผมจะตายผมจะตาย ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายสอง โอ้ยตาย เรียบร้อย ผมไม่ใช่อุปสรรคคือก็เรียนนะ โอ้ยโอ้ยผมลองคิดมากเลย โอ้โห มันได้ใช้ลูกซองไหม บอสนี่ บอสแบบนี้เหลือฆ่ายากแล้วแต่ว่าบอสนี่ เลือดมันลดเร็วนะครับแต่ว่า เลือดมันเยอะ เก็บ EP ไว้ก่อน สวย สวยครับ นี่เอาเคียวฟันนี่นี่ นี่เอาเคียวฟันนี่นี่เอาเคียวฟันนี่นี่นี่เอาเคียวฟัน เอาเคียวฟัน โอ้ย โอ้โหตาย อันนี้ก็วางแผนไว้เหมือนกันนะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าแผนผมคืออะไร หรือว่าไม่รู้อะ เราจะขโมย สวยเฮ้ยไม่ตาย เรียบร้อย ตาย เอาทำไมขึ้นมา โอเค เติมกระสุนเติมกระสุน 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 เฮ้ยพี่น้องพี่น้อง ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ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  เฮ้ยใจใจใจ ใจ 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 มาเป็นโซ่เลยแล้ว ไอ้ใจ มาเป็นโซ่เลย ใจใจ ใจโอเคแบบนี้ก็กำจัดให้หมด โลกซอมบี้มันเยอะเป็นใจเลยนะ มันต้องจับโลกซอมบี้ให้หมดเลย ไม่รู้ว่าซอมบี้ไปไหนละ ดูดีมากมันเยอะไปหน่อยมันเยอะเลยนะ ตอนนี้ก็ต้องจัดไม้ลงไปเรื่อยๆนะ อุ้ยโทษครับโทษกดผิด พอดีว่าผมกดผิด นะผมกดผิดนะเมื่อกี้ผมกดผิดนะ ขออภัยด้วยครับ โดนระเบิด เมื่อกี้กดผิดนะก็ต้องขออภัยด้วยนะ ทำไมระเบิดมันไม่มี skin เลย ผมไม่มีครับ มาแล้วครับถึงด่านบอสแล้วครับนักเชือดนะด่าน5เอ้ยด่าน6ครับ มาแล้ว เกมนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ มาครับ ขว้างระเบิดไปให้ ขว้างระเบิดไปทั่วนะครับขว้างระเบิดไประบูดครับระบูดดักแตงมัวครับ ระบวดไปแล้วครับเราระบวดครับ ไม่รู้โดนใครบ้างนะระบวด ก่อสร้าง ยิงไป เจอมันจะเชือกมันจะไม่ใช่ เป็นหัว โอ้ โห บอสตัวนี้มันไม่ธรรมดา บอสมันไม่ธรรมดา มันเพื่อนตอนนี้จะโดนแล้วนะครับ เรียบร้อยเพนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ EP 1นะครับ คลิปนี้ก็ EP 1นะครับ ส่วนใครที่ EP 1นะครับคลิปนี้ส่วน EP ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะลองพยายามดูนะครับ เพราะว่าผมทำไม่ค่อยได้มานานแล้วนะครับ ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ากด ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบมากๆเลยกดแชร์ด้วยนะครับ ช่องน้องพีมนะครับลาก่อนสวัสดีครับ